สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลยอดนิยมมาแนะนำอีกแล้ว นะครับเป็นตะกรุดนะครับที่จัดสร้างโดยหลวงปู่อุดมทรัพย์อาจารย์จ่อยนะครับ ตั้งแต่ปี 2538 แล้วก็หลวงปู่หมุนเมตตาอธิษฐานจิตมาเรื่อยๆนะฮะ ตั้งแต่ปี 43 ถึงปี 44 สมัยนั้นอาจารย์จ่อยเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าหนองหลุมนะครับ สังเกตสีนะฮะ เป็นของเก่ามาก ลากเลิกแห้งทองนี่ก็ นะครับ แทบจะหมดความมันวาวแล้ว นะครับ แล้วก็ ตัวของตะกรุดเองนะครับก็ยังอุดผง นะครับ ผงวัตถุมงคลที่สมัยนั้นนะจัดสร้าง นะครับพระของหลวงปู่หมุนนะครับดอกนี้ผมได้มาจาก พระอาจารย์แว่นนะครับวัดโคกกลางซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ ทุกดอกก็จะมีจานนะครับปู่อุดมทรัพย์ท่านก็เมตตาจานเอาไว้ จานยันเขียวนี้ นะครับ ในรูปก็จะมีโชว์นะฮะรูปที่ของ ในเฟซก็จะมีโชว์ยานเขียวตรงนี้ สนใจติดต่อด่วนนะครับตอนนี้ร้านเหลือดอกเดียวนะครับได้มา3ดอกเหลือดอกเดียวละ นะครับขอบคุณครับ